กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะ เช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจากดรอรวรรณกิจชเวงกุล เพื่อทำให้เรานั้นแข็งแรงสดใสห่างไกลโรคค่ะ สิ่งที่คุณหมอแนะนำนะ เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่าย ๆ ไม่ยากเลยค่ะ นอกจากนี้คุณหมอก็จะพาเราไปทำความรู้จักกับนวัตกรรมสุขภาพ เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวที่ทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลสัปดาห์นี้คุณหมอมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาแนะนำบ้าง ติดตามไปด้วยกันในช่วงสุขภาพดีกับดรอรวรรณค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันก็จะมี คนที่เป็นโรคนอนไม่หลับ พบว่ามีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งความจริงเนี่ยโรคนอนไม่หลับเนี่ยมีสาเหตุค่ะ เราต้องหาสาเหตุให้เจอแล้วเราก็จะได้แก้ที่ต้นเหตุนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมาจากการทานยาหรือดื่มกาแฟนะคะ หรือการประพฤติไลฟ์สไตล์ที่ไม่ถูกต้องก็ทำให้นอนไม่หลับได้ ถ้าเราพบสาเหตุว่าเช่นมาจากยา เราก็ต้องหลีกเลี่ยงยานั้นนะคะ รวมทั้งถึงกาแฟนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยง บางคนก็มาจากความเครียด ถ้าเรารู้ว่าเป็นจากความเครียดเราก็ต้องหาทางทำยังไงไม่ให้เครียด ซึ่งอาจจะ ใช้การทำ meditation mindfulness หรือว่า สร้างโปรแกรมใหม่ให้ตัวเองอะค่ะ ซึ่งซึ่งจะได้กล่าวถึงต่อไปในการดูแลนะคะ อันนี้ยังไงถึงเรียกว่าโรคนอนไม่หลับ ก็คือว่าถ้าเผื่อเราเข้านอนแล้ว สิบห้า นาทีเนี่ยยังหลับตาไม่ลง ยังไม่ป๊อกไปสักทีเนี่ยก็เข้าสู่เรื่องโรคโรคนอนไม่หลับแล้ว แล้วก็ภาวะการหลับของแต่ละคนว่ากี่ชั่วโมงถึงจะถือว่าไม่เป็นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยไม่เท่ากันค่ะ เพราะว่าความต้องการเนี่ยไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นหลับแล้วตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่นนะนั่นคือพอ โดยทั่วไปก็ในผู้ผู้สูงวัยแล้วก็ตั้งแต่ห้าชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าจากเด็กเล็กเนี่ยค่ะ เขาพบว่าเด็ก สามถึงห้า ปีก็ระยะเวลาที่หลับก็ สิบถึงสิบสาม ชั่วโมงต่อวัน ถ้า หกถึงสิบสอง ขวบนี่ก็ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมง ถ้าวัยรุ่นเนี่ย สิบสามถึงสิบแปด ก็จะ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเกิน สิบแปด ปีแล้วก็ต้องมากกว่า เจ็ด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นใน ในผู้สูงอายุเนี่ยก็จะน้อยลงเรื่อยๆ เพราะว่าสารที่ช่วยหลับจากธรรมชาติที่เป็นฮอร์โมนชื่อว่าเมลาโทนินเนี่ยค่ะ จะสร้างเยอะตอนเด็กๆ แล้วก็จะลดน้อยลงเมื่อเรามีอายุมากขึ้นเนี่ย มันหลั่งน้อยลง บางคนน้อยมากเลยทำให้หลับได้สั้นมาก แบบนี้ก็ก็ต้องช่วยค่ะมาพบพบแพทย์ได้คุณหมอจะช่วยสั่งฮอร์โมนเมลาโทนินซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินี่ก็จะไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะคะแต่ก็ต้องทานให้พอเหมาะเหมือนกันถ้ามากไปเนี่ยในบางคนก็จะหยุดการตกไข่ในผู้หญิงบางคนได้ด้วยแต่เมลาโทนินจะผลผลลบน้อยค่ะคราวนี้ถามว่า ถ้าเราเป็นโรคนอนไม่หลับ ติดตัวแล้วนะหรือว่าเรานอนไม่หลับนานแค่ไหนถึงจะถือว่าอันตรายนะคะก็เขาพบว่าโดยทั่วไปเนี่ยคนที่นอนไม่หลับเนี่ยติดกันเกินสามวันก็จะ แย่มากแล้วค่ะคือสมองจะเริ่มล้าจะมีอุบัติเหตุง่ายมีอะไร ที่ตัดสินใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าปกติแล้วคนเราเนี่ยถ้านอนไม่หลับติดกันเกินสองวันวันที่สามก็จะป๊อกหลับได้สบายเองแต่ถ้าเกินสามวันยังมีอาการนี่ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ให้ช่วยด้วยนะคะแล้วก็ถามว่าสถิติคนที่นอนไม่หลับนานที่สุดอ่ะกี่วันก็คือเท่าที่ทางการแพทย์เจอก็คือสิบเอ็ดวันที่ติดต่อกันไม่หลับเลยซึ่งอันตรายมากเพราะว่าการได้หลับพักผ่อนเนี่ยเป็น เป็นกิฟต์ค่ะเป็นพรที่ดีนะคะเพราะเราทุกคนจะรู้ว่าช่วงที่เราหลับร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองช่วงที่เราหลับเนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายผลิตฮอร์โมนแห่งความอ่อนวัยทำให้เราสดชื่นมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็การนอนหลับพักผ่อนที่พอก็ทำให้ภูมิต้านทานดีนั้นคนที่นอนไม่หลับหรือว่า จากสาเหตุใดๆก็ตามเราก็จะไม่สดชื่นหน้าตาก็ร่วงโรยนะคะสมองก็ไม่แจ่มใสความคิดอ่านก็ไม่ดี ภูมิต้านทานก็ตกหลายๆท่านก็จะมาติดหวัดติดนู่นติดนี่เพราะว่าอดนอนเป็นต้นนะคะอันนี้คือความสำคัญของการนอนหลับนอนหลับที่เพียงพอร่างกายได้ซ่อมแซมนี้เราก็แข็งแรงหน้าตาสดใสแก่ช้านะคะอันนี้จะทำอย่างไรถ้าเรา ติดเป็นนิสัยชักนอนไม่หลับบ่อยแล้วรู้สึกว่ามันมีผลกับชีวิตประจำวันมากนะคะก็เริ่มต้นง่ายๆก่อนค่ะเราต้องปรับปรับไลฟ์สไตล์เราให้ถูกต้องค่ะคือหนึ่งก็คืองดอาหารหรือยาที่ทำให้เรานอนไม่หลับเช่นบางคนทานอาหารที่มีผงชูรสเยอะตาค้างทั้งคืนก็ต้องเลิกทานร้านนั้นประกอบอาหารทานเองดีกว่าเพราะเดี๋ยวนี้ร้านอาหารใส่ผงชูรสเยอะมากนะคะไปจนถึงดื่มกาแฟเท่าดื่มเขาบอกว่าควรจะเว้นสิบชั่วโมงก่อนนอนไม่ใช่ดื่มตอนใกล้ๆจะจะนอนแล้วมันก็จะหลับได้แป๊บนึงแล้วขึ้นมาตาค้าง นะคะชากาแฟแล้วแต่ดูว่าเราแพ้ตรงไหนนะคะไปจนถึงยาบางชนิดที่ทำให้เรา alert ตลอดเวลา ก็นอกจากนี้ก็คือการปรับ สภาพห้องนอนให้เหมาะกับการนอนเราต้องเตรียมพร้อมอยากร่างกายจะได้รู้สึกผ่อนคลายและได้หลับอย่างดีนะคะเช่นห้องนอนจะต้องเป็นห้องที่มืดสนิทเพราะสารเมลาโทนินเนี่ยจะหลั่ง เมื่อมืดค่ะถ้าสว่างมันจะหลั่งน้อยหรือแทบไม่หลั่งเลยนะเราก็ต้องปิดห้องให้มืดสนิทมืดสนิทแล้วก็ หรือแสง dim light ก็ไม่ควรมีถ้าเราเป็นโรคนอนไม่หลับให้มืดสนิทไปเลยแล้วก็ห้องต้องเย็นสบาย ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสเนี่ยเหมาะที่สุดแล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนหรือว่าถ้าเราชอบเสียงเพลงก็ต้องเป็นเพลงที่พอรู้เรารู้สึกผ่อนคลายชอบกับเพลงนั้นนะคะแล้วก็อากาศก็ต้องดีในห้องนั้นเช่นเราก็ต้องไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า มีเครื่องฟอกอากาศนะคะอันนี้แล้วก็หลับให้ตรงเวลาเพราะมันเป็นนาฬิกาชีวิตอย่างหนึ่งค่ะถ้าเราหลับตรงเวลาถึงเวลาก็จะหลับง่ายปึ้งไปเลยคราวนี้ทางการแพทย์ก็แนะนำว่าเวลาที่ควรนอนก็คือก่อนสี่ทุ่ม เพราะช่วงที่เมลาโทนินจะหลั่งออกมามันประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะคะนั้นเราหลับก่อนสักครึ่งชั่วโมงแล้วพอเมลาโทนินหลั่งเราก็จะหลับลึกตื่นมาสดชื่นอ่อนไหวนะคะอันนี้ก็คือหลักการแล้วก็รวมทั้งเครื่องแต่งกายในการนอนมันก็ต้องหลวมสบายไม่ใช่นุ่งฟิตรัดอึดอัดมันก็หลับไม่นานก็อึดอัดนะคะเหล่านี้เป็นทางกายภาพทางไลฟ์สไตล์ที่เราต้องจัดจัดแจงตัวเองนะคะไปจนถึงอาหารไม่กินอาหารมื้อหนักถ้าทางการแพทย์เรานิยมให้งดมื้อเย็นไปเลยให้ท้องว่างๆสบายๆเพราะถ้าเรากินมื้อหนักเนี่ย กระเพาะลำไส้ยังทำงานอยู่แล้วเราหลับบางทีมันก็บีบตัวช้าลงช่วงเราหลับทำให้เราเกิดการหมักหมมเกิดเชื้อราในช่องทางเดินลำไส้เนี่ยทำให้เป็นโรคท้องอืดท้องเฟ้อไปจนถึงภูมิต้านทานตกฮอร์โมนแปรปรวนแล้วก็ไปจนถึงเรามี เป็นภาวะที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้ด้วยเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้อง เป็นสิ่งง่ายๆแต่เป็นไลฟ์สไตล์ที่เราถ้าเราได้ดูแลตัวเองอย่างดีเนี่ยจะทำให้เราหลับง่ายหลับสบายนอกจากนี้ก็คือการ เอ่อไม่อ่านหนังสือไม่ทำเรื่องเครียดๆค่ะอย่างน้อยสองชั่วโมงก่อนที่จะหลับหรือไม่ดูหนังที่มันตื่นเต้นดูหนังผีแล้วมากลัวแล้วนอนไม่หลับเป็นต้นนะคะอันนี้เป็นเป็นเทคนิคง่ายๆซึ่งบางทีเราลืมคิดแต่มันสำคัญมากเพราะว่าการที่เราได้หลับพักผ่อนที่พอเพียงเนี่ยภูมิเราก็จะได้ได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ติดโรคติดต่อง่ายๆเหมือนที่เราจะต้องไปเจอกันในวันรุ่งขึ้นเป็นต้นค่ะ